สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ช่องครัวน้อยๆ channel อยู่กับบาสแล้วก็อยู่กับอีแม่ ยายอุดม <laughs> แล้วก็หลานๆเลนๆมากินมะขามนำกันแม่เอิ้นเพิ่นมากินมะขาม
กินมานี่ง่ายหลายรุ่นแล้วหลานก็เลย
เอิ้นพี่น้องมากินมะขามแซ่บๆนำกันมะขามส้มมะขามยามมื้อสวย
นี่รุ่นอย่างนี้นะ
โหลนเลน
รุ่นเหลนรุ่นอย่างบุ หลาน
ตากล้องมาเบิ่ง
สามผู้ชายสามผู้หญิงก็สาม
ตุ้ย
ง่ายไม่ใหญ่คุยได้ไม่ใหญ่คุยแซ่บๆเบิ่งจะคำนะ
งับ
ไม่ใหญ่คุยคุยเอาหอม
แซ่บหลาย
คุยเอาหอม กินนะแก้โรคโควิดส้มมือนะแก้โรคโควิด
<laughs>
แซ่บแซ่บหอมหอมหอมแซ่บ
เอามานั่งกินดีๆแม่
การนั่งกินดี
แม่งตรงเกนั่งข้างพี่ไอ
กินส้มไว้พี่น้องจะแก้โรคโควิด
นั่งอยู่บ่แม่
แม่นหอมหอมหอมเด้อพี่น้องพี่น้องใส่กระมา
สงสารตากล้องเด้ตากล้องไม่ได้กินน้ำลายแตกแล้วบอกบุญ
คุยคุยพี่น้องคุยคุยพี่น้องหอมข้าวคั่วหุยหุยพุทธนะมาพริกใส่แด
เป็นช่องครอบครัวทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
คุยเอาเนี่ยหัวหอมเนี่ยมันแก้โรคโควิด คุยก่อนคุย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 
ซูมหน่อยจ้ะงับเลยแซ่บหลาย
ครับ
อีแค่บอก
ไหลแต่เพิ่นเบิ่งได้ล่ะเพิ่นอยากนำนะเอ้าหลานเพิ่นกินแม่ม
แซ่บ แซ่บอีหลี
มาเพียไม่ไงกินอีกจะคำก่อนเอากินแม่มจ้ะพูดอะว้ายนั่นมันนะพูดอะพูดอะเห็นบ่พูดอะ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 เห็นบ่เห็นบ่เห็นมันย่อยบ่พูดอะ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 แต่แซ่บคืออย่างนี้ตัวเฮ็ดกินละแม่พี่น้องไปซื้อมันกินหยังสมัยเนี้ยขามน้อยเต็มต้น
อยู่อีสานบ้านเขาอยากกินอย่างก็ได้กินแต่หาเก็บเอาบ่เหมือนในกรุงเทพอยู่กรุงเทพนี่ ขนาดมะขามก็ต้องซื้อกินพันอย่าง
ฮะ
ได้จากนาทีละ
2 นาทีสิ3 นาทีละ
พอแล้วบอกแม่
นมให้หลานกินก่อน
แอบได้ไหมอ๋ออีกอะ
คุยจากบ้านนี่อิง
คุยไม่น้อย คุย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 พูดนะ
โอ
ลูกก็คุย
้
คุยอ่ะบอกคุยอ่ะคุย
ต้นกล้าเด้จอยต้นกล้า
คุยคุยคุย
มันบ่ทัน
พูดอะ มากล้าก็คุย เอายายคุยอีกบาทได้ไอ้
ไอทีไอ
คุยผู้เบามึงหน่อย
อย่าลืมเด้อทุกคนครัวน้อยๆ channel ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้อยๆนี่เนี่ย
กด ต้อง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 ได้กดให้ยายแน่กดให้แม่ยายจากบาทแน่ ให้แม่ยายมีกำลังใจกินอันหมากอันนี้แน่ กินอีกคนเด้อคำหนึ่ง คำสุดท้ายกินน้ำหลานบ่ได้หลายดอก พูดอะหนุ่มอ๋อพูดอะ
พี่แม่กินหอมเบิดละ
โอ้ย โอ้ยหอมไปเลยแก้โรคโควิดท่าน
มีดอยู่ใส่ที่ปอกใช่ไหม
นั่นติดโควิดน้ำเขาโอ้ยยังแม่นมึงหนุ่มบ่ได้เท่เนาะ
เอาซ่อนบ่แม่
ซ่อนก็บ่ถนัด
นี่มันไม่ให้เห็น อันนี้ใช่ไหมมันก็ให้เห็นมีด
เออ อืม คุยละคุย คุย
อ้วน บ๊ายบาย
โอ้ยน้ำลายไหล คุยอีละคุย
ยั่วยั่ว ส้มมะขามยั่วยั่ว
คุย
พี่อิงจะน้ำจิ้มอะไร
คุยอากว้างๆอีละอากว้างๆอย่าอาค่อย
น้ำจิ้มปลาร้าอร่อย สูตรอย่างก็สูตรน้ำอิงบ่
สูตรน้องอิง นะ แซ่บอร่อย หอมมันก็เป็นยา ที่โรคโควิด
คำสุดท้าย คำสุดท้ายทุกคน
ก็จะคำก่อนเอาหอมใส่เอาคำสุดท้าย
คำสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ยังไงจะเอาคำสุดท้าย
เป็นกำลังใจให้แม่ ได้ให้คลิปต่อไป รับรองหาแน่ๆ
คำนี้คำสุดท้าย โอ้ยสะออนหอมสะออนหอมสะออนน้ำจิ้มหลานเฮ็ดมาให้ เป็นยางย่อยๆ
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย